สวัสดีครับวันนี้TONO Channel นะครับ สวัสดีครับป้าต๋อง
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีโตโน่
สวัสดีครับป้าต๋องนี่นะครับวันนี้ก็เป็นการนั่งคุยแบบชิวๆนะครับที่สวนของป้าต๋องนะครับสวนต๋องบอนไซนะครับที่ชลบุรีครับวันนี้นะครับก็ผมจะมาหาความกระจ่างป๋าคือมันมีคนถามผมเยอะมากเรื่องเนี่ยเทียนทะเลเนี่ยที่
ว่า ครับ
ผมไปถ่ายสวนไหนมันก็จะมีเขาก็จะมีติดสวนบ้างหรือ
ครับ
อย่างอาณาจักรเทียนทะเลของป๋าเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
มันผิดกฎหมายไหมหรือว่าอะไรยังไง
ผิดกฎหมายไหมถ้าไม้ในสวน เนี้ยไม่ผิดกฎหมายเลยสักต้นเดียว
ไม่ผิด
ไม่ผิดไอ้ที่ว่าผิดกฎหมายน่ะ เราต้องมาเข้าใจก่อนว่ากฎหมายออกมาเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ครับ3 ปีที่แล้ว
3 ปีที่แล้วเนี่ยแต่ไม้ที่พวกเรามีอยู่เนี่ยมัน20-30 ปี
ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันเกิดก่อนกฎหมาย
เกิดก่อนกฎหมายนะครับแล้วกฎหมายเนี่ยเกิดมา เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า มันมี คนบุกรุก
บุกรุก
ในอุทยานในพื้นที่อุทยาน
อ๋อ ที่ออกข่าวโดนจับบ่อยๆนะ
ในอุทยานในที่ของหลวง
ครับ
นะครับนั่นคือไปทำลายของเขาเขาก็เลยมีกฎหมายอันนี้ออกมา
ครับ
แต่กฎหมายที่ออกมาเนี่ยเขาก็บอกไว้อย่างเด่นชัดนะครับว่า ถ้าคุณจะขุด
ครับ
ถามว่าขุดได้ไหมขุดได้แต่ต้องอยู่ในที่เอกสิทธิ์
ต้องอยู่ในที่เอกสิทธิ์
ที่เอกสิทธิ์ที่มี เอกสาร
มีโฉนด
มีโฉนดนะมีนส.3มีอะไรแล้วแต่คือคุณยืนยันเขาได้ขุดได้ไม่เป็นไร
อ๋อ ครับ อ๋อขุดได้
ครับ
คือถ้ามีในที่โฉนดที่ของตัวเองว่างั้นเถอะ
ได้
ขุดได้ ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมายแต่
แต่ว่าถ้า
ไปที่อุทยานที่หลวงของหลวง
อุทยานของหลวง นั้นผิดแน่นอน 100%
ผิดแน่นอนมัน อันนั้นไม่ได้รวมไม่ได้แค่เทียนทะเล
ครับ
ไม้ชนิดอื่น
ไม้ที่อื่นก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันหินดินทรายในที่อุทยานโดนเหมือนกัน
อ๋อกฎหมายตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับซึ่งจริงๆกฎหมายเนี่ยมันออกมานานแล้ว
ครับ อ๋อ
แต่เนี่ยเขามาเตือนสติเฉยๆว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าอย่า
มันมีกฎหมายนี้อยู่นะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ซึ่ง ถามว่าเลี้ยงได้ไหมครอบครองได้ไหมได้ครับ เพราะว่าเรามีมาก่อนกฎหมาย
อ๋อ
นะครับเรามีมาก่อนกฎหมายแต่ อยากจะเตือนไว้เหมือนกันแต่ถ้าใครไปซื้อไม้ใหม่ๆตามหน้าเพจต่างๆ
หมายถึงปัจจุบันนี้
ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
นะ ปัจจุบันที่เขามาย้ำเตือนเนี่ยเมื่อ3 ปีที่แล้วย้ำเตือนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณไปซื้อไปนั่นอะไรก็ต้อง สมมติว่าอย่างพี่ต๋องจะซื้อจากโตโน่
ครับ
ก็ต้องถามโตโน่ให้ดีว่า ขุดมาจากไหน
แหล่งที่มา
แหล่งที่มาจากไหนมีเอกสารนั่นไหม
อืม
ที่แปลงนี้ ใครเป็นเจ้าของพื้นที่ขออนุญาตจาก ป่าไม้เขาหรือยัง
ป่าไม้หรือยังอ๋อ
มันก็เหมือนกับสัตว์ป่าคุ้มครองอ่ะ
อ่าสัตว์ป่าคุ้มครอง
เหมือนกับสัตว์ป่าคุ้มครองคุณจะเลี้ยง
อืม
คุณไปได้มาจากไหน อาจจะไปเก็บมาจากข้างทางแต่อยากจะเลี้ยง
ครับ
ต้องเอาไปหาป่าไม้เอาไปหา อนุรักษ์
อืม
ว่าเนี่ยเราเก็บมาได้
ครับ
จะส่งให้ป่าหรือว่าเราจะขออนุญาตเลี้ยง
อืมอืม
ขออนุญาตเลี้ยงก็ต้องขอจดทะเบียน
ครับ
เช่นการเทียนทะเลเนี่ย ในอนาคต ไม่แน่
ครับ
ถ้าเขาขึ้นทะเบียนจดทะเบียนดีมันก็เหมือนปลาหลอดหัวจุก
อืม
เหมือนนกยูงที่เลี้ยงกันเป็นฝูง
ครับ
เหมือนกับ ปรง
อ่าต้นปรง ครับ
มีปรงเนี่ย ก็มีทะเบียนเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ปงบางประเภทปงอย่างปงฟ้าของเพื่อนเนี่ยติดไซเตสอย่างเงี้ย
อืม
คุณปลูกเลี้ยงได้แต่ถ้าคุณจะซื้อจะขาย
ครับ
คุณจะต้องไป ยื่น
อืม
เหมือนกันเทียนทะเลถ้าในอนาคตมันเป็นถึงขนาดนั้น ก็ไม่เป็นไร
อืม
ทำให้มันถูก ก็เราก็ซื้อขายกันได้เราก็เล่นกันได้ครอบครองได้ปกติ
อ๋อแต่ ครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราขายก็ยังไม่ต้องไปแจ้งอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องแจ้งอะไร
อ๋อ
ครับ
ครับก็คือขายกันได้ตามปกติ
เพียงอย่างเดียวเขามีข้อแม้เขียนมาคำโตๆว่าห้ามไปถากไปถางไปเผาไปทำลาย
ครับ อืม
ในเขตพื้นที่อุทยานเขตพื้นที่หลวง
ครับ อืม
นะ เขาก็ยังมีเว้นวรรคให้เราว่าถ้าเรามีอยู่ ในเขตพื้นที่ที่ดินของเรา
อืม
จะขุดจะอะไรแจ้งเขาเท่านั้น
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ซึ่ง ถ้าอย่างบอนไซในที่เนี้ย
ครับ
ก็ถามผู้รู้แล้วถาม ทั่วแล้วของเรามันมีมาก่อนกฎหมาย
อ๋อ
ของเราครอบครองมาก่อนกฎหมาย
ครับก็ของป๋าก็มีคนก็ลงมาตรวจสอบเหมือนกัน
มีครับมีครับ
มีมาถึงสวนเหมือนกัน
ครับ ก็
อ๋อ
อย่างเงี้ยเอาอย่างเจ้าทำเนียบเนี่ย
ครับ
ป๋าครอบครองมาเนี่ย
อ่า
30 กว่าปี
30เท่าอายุพี่ทิว30กว่าปี
มันมีเรื่องราวของมันอยู่มีอะไรของมันอยู่แล้วก็ บอนไซเนี่ยถามผู้รู้ก็ได้ว่ากว่าจะมาเป็นบอนไซอย่างนี้ได้เนี่ย
ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมในสวนเนี่ยที่อย่างโตโน่เดินดูอยู่เนี่ยในสวนกว่าจะมาเป็นบอนไซได้ขนาดเนี้ย
ครับ อืม
กว่าจะมีกิ่งก้านได้ขนาดเนี้ย
ครับ
มันก็ขี้หมูขี้หมาก็10 กว่าปี20 กว่าปี
10 กว่าปีอ่า
คือ ถามว่ามีกฎหมายนี้มาคุ้มครอง พี่ต๋องก็ว่าดีนะ
ครับ
ว่าดี
อืม
มันจะได้ไม่มั่วซั่ว
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมักง่ายมันมีเยอะ
อืม
คือ อยากจะบอกพวกเราว่าอย่างหนึ่งก็คือคำว่าบอนไซเนี่ย คำ คำว่าบอนไซหรือคำว่าเทียนทะเลเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่ได้มีค่าเหมือนกับที่ทุกคนเขาว่า
ครับ
ต้นเทียนทะเลต้นหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกิ่งตอนเห็นไหม
อ่าครับ
มีเป็นพันๆต่อ
เป็นพันต้น
เป็นพันๆต้น
ที่ตอนไว้ที่ตอน
กิ่งเท่าไหร่
อ่า
กิ่งหลักร้อย
ยิงหลักร้อย
นะพอเมล็ดมาเนี่ยมีเป็นพันๆกระถาง
อ๋อ
ก็กระถางละ100 200 300
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เหมือนเปรียบเหมือนกับตะโก
ครับ
เนี่ยตาไปทางภูเขียวเนี่ย
อ่า
ตุ้มหนึ่ง200 300 บาทเยอะแยะเลย
เยอะเลย
เทียนทะเลก็เหมือนกันถ้าคุณยังไม่ได้สร้างเป็นบอนไซ
บอนไซอ๋อ
ใช่ไหมมูลค่าของเทียนทะเลที่จะมีราคาสูงสูง
ครับ อืม
มีราคาเป็นหลักแสนหลักล้านหรือหลักหมื่นได้
ครับ
คุณต้องสร้างเป็นบอนไซแต่ถ้าคุณยังไม่เป็นบอนไซเนี่ย
อืมถ้า
มันก็คือไม้ธรรมดาตัวหนึ่ง
ราคา
เท่านั้นเอง นะฮะให้พวกเราเข้าใจไว้
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยจะซื้อจะหาอะไรก็ ดูการจากแหล่งที่มาให้ดี
อืม
นะครับแต่ถ้ามันเป็นบอนไซซะแล้วเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรแล้วครับ
อืมอืม
ผมถามก็แล้ว
อ๋อนี่
ไม้ในกระถางอย่างนี้อยู่มา30 ปี20 ปีอย่างเงี้ยมาก่อนกฎหมายเนี่ย
อืม
ไม่มีอะไรแต่ถ้าเขาจะคุ้มครองกันอย่างต่อเนื่อง
ไม่มีอะไร
วันหน้าเขาอาจจะบอกว่า
ครับ
คุณต๋อง ช่วยไป ลงทะเบียนไปขึ้นทะเบียนไว้
อืม
นะครับว่าสวนต๋องบอนไซเนี่ยมีเทียนทะเลเนี่ยครอบครองอยู่เท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วปีหนึ่งเนี่ยคุณขายไปกี่ต้นแล้ว
อ่า
เขาก็อาจจะเป็นแบบเหมือนการอนุรักษ์ทั่วไป
อืมอืมอืม
ซึ่งถ้าเราทำกฎหมายซะแล้วถูกกฎหมายซะแล้วไม่ต้องไปกลัวครับ
ไม่ต้องกลัวอืม
ครับ
ครับนี่
ที่เขาออกกฎหมายมาก็คือไอ้พวกบุกรุกทำลาย
ครับ อืม <coughs> นี่
นะฮะเขาบอกว่าอย่าไปขุดนะมันก็ไปขุด
อืม ครับ
เขาอยากว่ามึงอย่าไปตัดเขานะมันก็ไปตัด
อ๋อ
แต่ที่เห็นด้วยเลย
อ๋อ ครับ
แต่ตอนนี้ของเราวงการเทียนทะเล กลุ่มอนุรักษ์พัฒนาบอนไซเทียนทะเลประเทศไทยเนี่ย
อ่าครับ
เราก็มีทีมงานของเราอย่างประหัตมันก็เพาะ
อ๋อเออแกเพาะตลอดเลยปลูกทดแทน
เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อเผยแพร่ออกไปให้มีปริมาณเยอะ
เออ ครับ
มากขึ้นอย่างอาจารย์เอิร์ธอย่างคมสัน
ครับ
ทางหัวหินประจวบ
อ่า
มหาลัยอะไรนะ
บุรพาเออเออ
โครงการของพระเทพ นั่นน่ะรักเทียนทะเลเขาก็จัดโครงการทุกปี
อืม อ๋อ
ปลูกคืนธรรมชาติ ใช่ไหมพวกเราเนี่ยอย่างพี่ต๋องก็เสริมองค์ความรู้ให้ความรู้ไปอะไรไปทำยังไง
อ๋อ ครับ
วัตถุดิบก็ นั่นกันไปเสริมกันไป
อืม
ก็ดีก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้มัน
ครับ
มีสืบต่อไปถึงลูกหลาน
อ๋อ
ตอนนี้มันก็ปลูกไปทั่วแล้วนะ ปลูกไปทั่ว ปลูกไปทั่ว ก็ดีใจ
ครับอ๋อก็ขอบคุณป๋าต๋องมากๆนะครับ วันนี้ที่ให้ความรู้ตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่บ่ายนะจน <laughs> เย็นแล้วขอบคุณป๋าต๋องมากครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับเช่นกันฝากด้วยครับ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 